ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊ก ที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่มีแต่ความเป็น wannabe นายคิดว่า channel นี้ทำแต่เกมฟีฟ่าอย่างเดียวนายคิดผิด เออ แต่ช่วงนี้ก็ทำแต่คลิปฟีฟ่านะ สนับสนุนโดยหัวร้อน Gaming Gear gaming gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย สวัสดีคุณฟังทุกคนท่านอยู่กับรายการ wannabe FIFA อยู่กับผมมิสเตอร์จอนวันนี้จะมาเปิดแพ็กกัน ช่วงนี้มือทองไปแพ็กเกจนี่เลยมา ซื้อมาจัดมาอย่างหนักไปที่ top ร้อยนี่ใบแรกเฮ้ยโอ้ยหนึ่งล้านมึงใครเนี่ยเซซ่า top ร้อยเยี่ยมที่สุดเลยกูมาชดไปที่ top ห้าสิบต่อมันต้องได้อะไรจากตรงนี้บ้างสิวะใบแรกเยี่ยมโอ้โหเย็ดเมียอือพ่อง top สามสิบออกสองตัวสูตรเดิมไป ใบแรกโจเซ่อ้าย เกิดอะไรอย่างกับกูนี่ top สิบเอาเรื่องไปมันต้องมาแล้วแหละใบแรกโอ้โหเจิดอีกใบคันนาวโลหัวร้อนเลย top เจ็ดสุดท้ายขอคาล้อจัดแป๊บเนี่ยนี่นี่เลยอยู่ตรงนี้ไปยังไงกดเฮ้ย โอ้โอ้ยฟันนี่ตลอย เฮีย เปิดให้คนอื่นโคตรดีเปิดให้ตัวเองโคตรเจ๋งคืออะไรวะ มาว่ะเฮ้ยมันมาว่ะแลกเชลมาเลยนะจัดเลยครับนี่เลยหนึ่ง ไอ ดี แลกได้สองครั้งนะครับตาม step เปิดแบบชิวๆแล้วกันนะศูนย์หกก็โคตรเจ๊งเลยนะครับไหนวะอ๋อนี่สองอันโอเคไปที่ สิบ ดับเบิลยู บวกสามก่อน top ห้าสิบนะครับโคตรเซ็งฮะเปิดแพ็คพรีเมียมเจ๊งมาดูกันสิว่าแลกเชลจะเป็นยังไงเอาออกสักเจ็ดเจ็ดยงเจ็ดยับอะไรเงี้ยมามามา มาดูแลกเชลกัน จัดเลย นี่เชดฟาเบกัสไอสัตว์ อีกใบโอ้โหหกล้านโกเมสปีนี้มันไม่เก่งหรือไงวะมาที่ศูนย์หกกันบ้างแม่งเอ้ยกูเริ่มร้อนแล้วเปิดแพ็คศูนย์หกเจ๊งเนี่ยมาหมดอารมณ์แล้วขอจัดสักหกตัว จัดไป อืมถ้าได้มานะมึง จัดไป โอเคสองใบ ใบแรกแจมแจมจัดมาให้ป๋าหน่อยสาม สอง หนึ่ง ปั๊บ แสงทองฟิโก้ยังถูกเลยอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหกลางๆออกเข้าใหม่ขอจัดสูตรสามตัวกูอยากได้คาร์ลอสเหมือนเขามั่ง นี่เลยอยู่ข้างล่างได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันมาขอดูหนังหน้าหน่อยวะ พอจบเจ๊งเจ๊งทั้งวันนี่เซ็ง X อง X I บลาบลาเบลอเบลอขอให้เธอมาอยู่ที่การ์ดใบนี้ คาถาเหี้ยอะไรวะ ไปพ็อกบาร์แต่โอ้โหไร้สาระชิบหายแย่ว่ะ X อง X I ส้นตีนไร้สาระ เรางมงายกับอะไรอยู่เนี่ย กดไป